ใครที่เป็นธาตุเจ้าเรือนเป็นธาตุดินอ่าคนที่เกิดเดือนอะไรที่มีธาตุดินเป็นธาตุเจ้าเรือนนะคะฟังนะ คุณมีธาตุเจ้ามีมีธาตุดินเป็นธาตุเจ้าเรือนนะคะคุณจะต้องมีหัวใจที่แข็งแรงนะเข้าใจไหมแล้วก็อุ้ยระบบขับถ่ายดีอะไรดีแต่ถ้าหากว่ามันตรงข้ามกันโอ้ยหัวใจเป็นโรคหัวใจแล้วก็แบบเป็นโรคเกี่ยวกับระบบอุจจาระเป็นเกี่ยวกับการขับถ่ายพวกนี้แสดงว่าธาตุคุณพร่องโอเคไหมเพราะนี่คือครูกำลังจะพูดถึงธาตุเจ้าเรือนของคุณให้คุณไปพิจารณาที่คุณไลฟ์มาทั้งหมดเพราะมันเป็นผลประโยชน์ของคุณนะคุณจะได้แข็งแรงสวยเลิศเชิดหยิ่งไปตลอดชีวิตนะคะ ธาตุเจ้าเรือนของคนธาตุดินนะคะ คนที่มีธาตุดินเป็นธาตุเจ้าเรือนก็คือคนที่เกิดเดือน สิบเอ็ดเดือนสิบสองและเดือนหนึ่งค่ะนั่นก็คือคนเดือนตุลาพฤศจิกาและธันวานะคะนี่คือคุณลองไปดูตามคำทำนายหรือตามที่บอกมานะคะว่าตอนนี้นะคะคุณรู้แล้วนะว่าคุณเกิดเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาหรือเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเดือนหนึ่งธาตุเจ้าเรือนของคุณหรือธาตุประจำตัวของคุณคือธาตุดินนะคะต่อไปคนที่มีธาตุเจ้าเรือนเป็นธาตุน้ำหรือธาตุน้ำคุณต้องแบบนะเกิดมาคุณเป็นคนธาตุน้ำนั่นก็คือเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบนะคะสามเดือนค่ะเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบคือกรกฎาสิงหาและกันยานะคะสามเดือนนี้ค่ะคุณเป็นคนธาตุน้ำหรือธาตุเจ้าเรือนคุณเป็นคนธาตุน้ำนะคะแล้วก็ไปดูค่ะถ้า ธาตุน้ำคุณพร่องคุณก็จะไปเป็นโรคอย่างที่ครูบอกไปข้างต้นนะคะไปดูค่ะภาคหนึ่งนะคะมีไว้ภาคหนึ่งโอเคส่วนธาตุลมนะคะคนที่เกิดเดือนแทนแทนนะคะคนที่เกิด เดือนห้าเดือนหกและเดือนเจ็ดนะคะเมษาพฤษภาและมิถุนานะคะสามเดือนนี้ค่ะคุณมีธาตุเจ้าเรือนเป็นธาตุลมนะคะธาตุลมเพราะฉะนั้นคุณเกิดมากับธาตุลมเลยธาตุลมคุณดีคุณจะไม่ป่วยเป็นโรคนั้นนี้ที่ครูพูดไปต้นไลฟ์นะคะแต่ถ้าเกิดว่าโหธาตุมันพร่องธาตุมันบกพร่อง มันจะเป็นหนักกว่านะคะมันจะเป็นหนักกว่าคนอื่นเขานะจ๊ะโอเคค่ะสุดท้ายแล้วธาตุไฟนะจ๊ะธาตุไฟ คนที่มีธาตุเจ้าเรือนเป็นธาตุไฟหรือเกิดมามีธาตุไฟในตัว เดือนสองเดือนสามและเดือนสี่นะคะมกรากุมภามีนานะคะสามเดือนนี้ค่ะเป็นคนธาตุไฟนะคะเพราะฉะนั้นคุณไปดูนะคะคนธาตุไฟถ้าธาตุไฟพร่องคุณจะเป็นโรคอย่างที่ครูบอกแต่ถ้าเกิดคุณเกิดธาตุไฟแล้วคุณแข็งแรงเพราะธาตุไฟคุณเยอะคุณ ก็นั่นแหละค่ะแสดงว่าธาตุคุณยังดีนะคะก็ไปสำรวจไปตรวจตัวเองดูนะคะว่าเราเป็นคนธาตุที่ครูบอกแล้วมีผลต่อสุขภาพคุณด้านไหนอะไรยังไงนะคะ